ครับอู่ช่างเอ็มครับคราดติดรถไถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับสวัสดีวันที่5ธันวาคมนะครับ2568นะครับสำหรับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของงานนะครับที่เตรียมประกอบนะครับให้กับลูกค้าทั้งหมด12 ท่านนะครับนี่จะเป็นโซนคราดติดผานนะครับทั้งหมดเลยนี่ครับตัวขาก็จะเป็นงานรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มนะครับนี่ตัวขาสเปคขาเราก็จะเขียนให้นะครับว่าติดกับรถไถรุ่นไหนนะครับ L40 นะครับนี่ L50 นะครับเพราะว่าระดับขาจะไม่เท่ากันนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Ford นะครับ Ford ตัวนี้ Kubota M9540 ลูกค้าอยู่ประเทศเมียนมานะครับ เราส่งได้เฉพาะในประเทศไทยนะครับลูกค้าที่อยู่ประเทศเมียนมานี่ก็คือแกจะให้เพื่อนที่อยู่ฝั่งประเทศไทยรับของให้นะครับแล้วก็จะเอาของข้ามฝั่งไปอีกทอดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวคาดนี่ครับขาแนวขาก็จะเป็นงานซับงานดำทั้งหมดนะครับตัวคานเราก็เตรียมวันนี้น่าจะได้ประกอบเป็นตัวนะครับส่วนขาต่อขาเล็กนะครับฝั่งนู้นก็ทีมงานก็เตรียมให้แล้วนะครับ สำหรับรายชื่อลูกค้านะครับท่านแรก12 ท่านนะครับผมขออนุญาตอ่านรายชื่อนะครับว่ามีของใครบ้างเผื่อลูกค้าเข้ามาดูนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับอาจจะเห็นว่าตอนนี้นะครับช่างกำลังขึ้นงานให้นะครับช่างกำลังขึ้นงานให้ทั้งหมดเดือนนี้37ท่านแล้วก็ขอบคุณเมื่อเช้านะครับอีก2ออเดอร์นะครับที่ลูกค้าก็คือ อยู่บ้านเดียวกันเลยนะครับแกแรกแกจะสั่งติดแค่ผานฟอร์ดนะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคราวนี้ เป็นพี่เขยหรือน้องเขยนี่แหละครับก็เลยอยากได้ด้วยนะครับ ก็คือแกน่าจะดูคลิปดูอะไรนะครับการใช้งานนะครับอยากได้ด้วยแกก็เลยสั่งมาเป็นแพ็คคู่เลยติดฟอร์ดแล้วก็ติดรถไถ40แรงนะครับเป็นติดผานทั้งคู่นะครับก็ขอบคุณอีก2คิวผลิตเมื่อเช้านะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ15ท่านแล้วนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับถ้าครบ20ท่านนะครับผมก็จะขยับคิวไปรับของสิ้นเดือนมกราคมปีหน้าตอนนี้สั่งมาช่วงนี้จะได้ของช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้านะครับสำหรับเดือนธันวาคมปีนี้ตอนนี้นะครับเต็มหมดแล้วนะครับเต็มหมดแล้วผมก็จะไล่ประกอบให้นะครับท่านแรกนะครับที่จะประกอบเป็นล็อตนี้นะครับเป็นของคุณประภาสนะครับคุณประภาสอยู่ที่ตำบลทุ่งสโตกนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ของคุณประภาสจะเป็นติดโรตารี่นะครับตอนนี้ทีมงานก็ขึ้นฟันให้แล้วนะครับเหลือแค่พวกส่วนประกอบพวกขานะครับเพราะว่าเราจะประกอบติดผานเสร็จแล้วก็จะประกอบติดโรตารี่ต่อเลยนะครับ ส่วนท่านที่2เป็นของคุณบุญมีนะครับอยู่ที่ ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับของคุณบุญมีจะเอาเฉพาะชุดขานะครับคานตัวเดิมนะครับจะได้มาจากศูนย์แต่ขาเสียศูนย์ไปแล้วนะครับคานคาดนะครับซื้อรถได้คาดมาด้วยจากศูนย์นะครับแต่ขา